สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับ เจ่กทอม แชนแนล นะครับผม วันนี้เรามาดูรีวิวนะครับ บล็อก rare ในตำนานนะฮะ Collection Pack นะครับผม อันนี้จะเป็น Collection Pack รุ่นแรกเลยนะครับที่ทำออกมานะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างหาได้ยากแล้วในท้องตลาดนะครับผมก็จะเป็น Collection เอ่อ พวก Series Number นะฮะผม นี่ยังเป็นโลโก้เซเซลอยู่นะครับ ยังไม่เป็น อาร์ วี นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ตัวนี้บล็อกนี้จะได้อะไรบ้างนะครับผม ไอไฮไลท์เด่นๆในบล็อกนี้เนี่ยก็จะเป็น นะฮะตัวหน้ากล่องเลยนะฮะ number ห้าสี่นะครับ ก็ในหนึ่งบล็อกนะครับ ธรรมเนียมมันก็คือหนึ่ง collect หนึ่ง collection rare นะครับ collector rare นะฮะหนึ่ง collector rare หนึ่งบล็อกนี่ประกอบไปด้วย สิบห้า ซองนะครับ มาตามธรรมเนียมปฏิบัตินะครับ เจ็คก็จะจกไว้หนึ่งซองนะฮะ แล้วก็อีก สิบสี่ ซองนี่จะเป็น unbox ทั้งหมดนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูครับ เพื่อความรวดเร็วก็กรรไกรนะฮะ อันนี้ก็จะหวดกันไปเลยทีละสี่ละห้าซองนะครับ การ์ดในรุ่นนี้น่าจะมีทั้งหมด ห้าสิบ แบบนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ ห้าสิบ แบบ เป็นชุด เล็กนะครับ เป็นชุดเสริมว่างั้นนะฮะ หนึ่งซองประกอบไปด้วยการ์ด ห้า ใบนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า โอ้โห อันนี้สงสัยจะได้เก็บไว้ก่อนแล้วนะครับผม เพราะว่า มาเฉลยท้ายคลิปดีกว่าปึกแรกนะฮะ เฉลยตอนนี้จบรีวิวแน่นอน <coughs> ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนกันแล้วนะครับผมก็ เพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ อย่างเจกนี่เหมือนไปโดนฝนมานะฮะวันก่อน ก็เลยว่าจะมี กระแอมกระแอมนิดนึงนะฮะ ก็มาดูกันครับผมว่าเนี่ย อ้าวเฮ้ย มันเลื่อนไม่ไปวะ อ่ะฮือมาครับ number ห้าสี่ไม่มา มาเป็น number สี่สี่นะฮะ number สี่สี่ เปกาซัสหรือเปล่า เปกาซัสนะครับผม ก็ไปกันต่อครับ โอ้อันนี้ก็ของ reprint นะฮะ ให้เป็น ซี เอ็กซ์ number นะครับ ขออนุญาตแยกพวกหัวแร่ไว้นิดนึงนะครับ เมื่อกี้พอดีลืม มัวแต่ดูกล้องอยู่ นี่จะเป็นพวกแร่นะครับ ก็มาดูห้าซองสุดท้ายที่ว่ายักไว้ครับ Collector Rare หนึ่ง หนึ่งใบในหนึ่งบล็อกนะฮะ จะเป็นใบอะไรนะฮะ อันต้าตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่า โอ้โห ซี เอ็กซ์ number ครับ ตัวนี้มาตอนนี้ก็ถือว่าได้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับผมสำหรับพวกเด็กรถไฟเด็กอะไรพวกนี้นะฮะ อันต้าสองนะครับ รู้สึกบล็อกนี้จะไม่มี super rare หรือเปล่า มันจะไม่ได้ทำ super rare มานะครับ นี่ก็ number แปดเจ็ด สำหรับเพื่อนๆที่เก็บ number นะฮะบล็อกนี้นี่ห้ามพลาดนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการรวมตัวของ number ทั้งหมดนะฮะที่ทำออกมา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเนี่ยที่กักไว้นะฮะสี่ซองแรก ไปกันครับ อันนี้ ซี เอช number นะฮะอันนี้ก็เป็น reprint มีซูเปอร์ครับอ๋อมีซูเปอร์ด้วยนะฮะ number เจ็ดสี่ นี่อะไร Gimmick Puppet อ๋อ มันจะมีพวกทีมกิมมิคด้วยนะครับ Gimmick Puppet ด้วย โหใบนี้ตอนนั้นนี่ หากันให้ควักนะฮะ อยู่บล็อกนี้นี่เอง นี่ number หกสามโอ้ number เยอะครับ เปิดสนุกดี อย่าไปคิดเรื่องเกลือเรื่องอะไรก็ใช้ได้ เอาแล้วครับ โอ้โห ซี เอ็กซ์ number โอเค ใบนี้ด้วย อ่ะเฮือเลยนะครับบล็อกนี้ ultra ดีแต่ collector ตายครับผม นะฮะ ก็หนึ่งบล็อกเนี่ย ฟอยสี่ใบนะฮะ collector หนึ่ง สอง ultra นะฮะหนึ่งซุปเปอร์นะครับ ก็วันนี้ก็จบการรีวิว Unbox นะครับผม Collector Pack นะครับกันไปเท่านี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามให้เจกด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ